ที่ได้เจอ
แม่บอกว่า
เจ็บปวด
แม่บอกว่าอย่าใส่ถุงน่องสูง
ในใจ
อาม่าบอกว่าอย่าใส่ถุงน่องสูง
โอ้ความ
บอกฝากบอกแม่ว่าอย่าใส่บอกว่า ไอเวใส่ไอเวออกไอหมวยที่ใส่หมวยที่ออก
ถุงน่องสูง
อย่าใส่ถุงน่องสูง
จริงก็แม่เอมาบอกว่าเนี่ยแม่น้ำมาบอกว่าอย่าใส่ถุงน่องสูง
ถุงเท้าอ่ะที่มันขึ้นมา
ถุงเท้าที่มันดึง
เฮ้ยแต่
ขึ้นมาถึง
วีนั้นคือไอเวอะมันใส่เลกกิ้ง
ใช่
แต่น้ำอ่ะก็คือเมื่อวานน้ำใส่เลกกิ้งเหมือนกันไงแม่ก็บอกแม่เสียวมากเลย
ไม่เกี่ยว
ที่จังหวะ
แต่ลางสังหรณ์คือแบบ
ใช่แต่ปากไก่ก็ที่สองคนนั้น
ที่จังหวะ
ปากไก่ที่สองคนนั้น
ทำใจแล้ว
อะไรคิว
แต่นี่รู้ว่าวิกเนี่ยใครจะโดนบทออก
ใครคะ
คนที่
เป็นไร
คะแนนน้อยสุด
พูดเรื่องอะไร
แล้วดูที่หมวยเขียนนี่คือ
เขียนว่าอะไร
เขาอะ
ยังไม่เห็น
เหมือนรู้อ่ะ
อยู่ในไหน
เนี่ยน้ำตาคอเบ้าอีกอะโอ้ ต่อยเบ้าตา
เขียนว่าอะไร
เขาไม่ให้คิว
ลึกลงข้างในใจ
ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยว
โอเค
เนี่ยวีคแรกมีแต่คนเขียนอวยพรแม็กเลยจริงๆจะไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่
สู้ๆนะทำเอา <laughs> อะไรไอ้ปอนก็มาไอ้เฮียครับเอา แบบเขียนเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นชิป
รู้ไหมครับทำไมผมไม่กลัวออกเพราะผมไม่ออก
รู้ไหมทำไมไม่กลัวออก ให้บอกคู่แม็ก
ใช่เวลาที่ใครคู่แม็กเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ ก็อย่างนั้นแหละ
ปากเขียวยืนปากเขียว
บ้าเหรอ
พอตื่นเต้นมีชีวิตใช่ไหม
ไม่มีทาง
วี
แม็กเอมไม่มีทางยืนปากเหว โคตรมั่นใจ
โอ้โห
สองแล้วมีหก
จริงพี่ผมโคตรมั่นใจอ่ะ
อันนี้คือพูดก่อน
เดี๋ยวรอดูผมก่อนครับ
วันคอนเขียนวัน
รู้จักเปล่าเมปอนอ่ะเมปอน
คอนเลยใช่ไหม เขียนตอนนั่งอยู่ในห้อง
เจอได้
ใช่ไหม เธอกลับไปมือไปเลย
นะ แต่ให้หมด คือแบบ
ใครก็ได้ตบตรงนี้คอแก
อ่านไม่ออกเลย
ไอ้แม็กเอ้ย
กำลังจะดึงไม่เศร้าเลย
เออ
ไม่รู้เดี๋ยวผมทำมันไม่เห็นดีกว่า
ไม่ใช่เขียนให้แก
อิน
เฮ้ยขอไม่
เอามา
เหมือนไม่สุดท้ายพอดี
เอาเลย
แต่คืนนี้แค่เขียนได้เขียนได้
เอมี่เอมี่เอมี่
ไลฟ์สู้ๆแป๊บเดียวเดี๋ยวออกไปเจอกัน น้ำเขียนไดอารี่ใหญ่จังเลย เขียนให้แฟนเหรอ
ยังอีก
พี่กินหน่อยดิมีอะไรเหลือ
ลา
นี่คือขยะ
ลา ลา